สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเตียวเสียนพารวยกันอีกแล้วนะ มา อ้าวโห นี่เพิ่งจะลง bet เดิมพันไปที่ ห้าสิบ ตอนนี้เป็น super win แล้วนะคะ คือเปิดประเดิมมาเนี่ยได้รูปเป็นเตียวเสียนเนี่ยทั้งหมดหลายรูปติดกันแบบนี้เราก็รับไปเลยสิคะทุกคนแบบ หนึ่งร้อย เส้นนั่นเองนะ ซึ่งลายเส้นที่เขาจะคูณเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เส้นนะ อ่ะ คูณกันไปเลยเส้นละพันนะทุกคน มา นี่แค่เปิดประเดิมเกมมาเองนะคะ เพราะว่าในค่าย พี เอส เนี่ยเป็นค่ายเกมหนึ่งที่แบบซ้อลูซี่เนี่ยเล่นบ่อยมากๆนะ แล้วก็เข้ามาเล่นทีไรคือแตกก่อนทุกทีเลยนะตอนนี้นะ โอ้โห ตอนนี้คือหมุนกัน ไปแล้วนะคะที่หมื่นกว่าแล้วนะกับ bet เดิมพันที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ค่ายเกม เพซาหรือค่ายเกม พี เอส เนี่ยก็เป็นอีกเกม ค่ายเกมหนึ่งเลยที่แบบมีเกมหลากหลายเกมให้เราเล่นนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นเกมเตียวเสียนพารวยนั่นเองนะ มา โอ้โห นี่ไปหมื่นเก้า นี่คือเพิ่งเริ่มเกมมาเองนะ คือตกใจอยู่นะทุกคนนะ เออ ก็ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ของซ้อลูซี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ และคลิปใหม่ๆจากซ้อนั่นเอง โอ้โห สามหมื่นจ้ะ สามหมื่นตอนนี้เงินรางวัลของเรานะคะ กันไปจุกๆ มา ตอนนี้เราก็ได้โอกาสเลือกนั่นเองนะทุกคนว่าเราจะเลือกให้เขาหมุนกี่ครั้งไปซื้อกันไปเลยที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ หมุนกันไปเลย สิบ ครั้งไป free spin นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมเลยในวัน พฤหัสแบบนี้นะที่จะมาเจอกับซ้อลูซี่ทุกวันนั่นเองนะคะ ก็ใครที่ติดตามซ้อลูซี่เนี่ย วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในสัปดาห์นี้นั่นเองซ้อลูซี่ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้หายไปไหนก็จะมาเจอกันทุกๆสัปดาห์กันเลยนะคะ มา วันนี้เราต้องมาลุ้นกับซ้อลูซี่นะว่า bet เดิมพันที่ลงไป ห้าสิบ เนี่ยเขาจะ มีเงินรางวัลมาที่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นสล็อตหนึ่งร้อยเส้นนั่นเองนะทุกคน เมื่อกี้ก็เปิดประเดิมเกมมาถือว่าสวยงามมากนะ แตกเลยนะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาเล่นกันดูนะคะ ค่ายเกมในค่ายเกม พี เอส หรือค่ายเกม พี เอส เนี่ยก็เขาแตกจริงแตกจังแล้วก็แตก กันทุกๆสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะ ไม่ได้แตกน้อยๆนะ นี่แตกหลักหมื่นนะจ๊ะ แตกหลักหมื่นต้อนรับหน้าฝนกันเลยทีเดียวนะ ก็อย่างที่บอกว่าเกมเตียวเสียนพารวยเนี่ย ถ้าลองเล่น แล้วลง bet เดิมพันทีละหลักสิบเนี่ยทุกคนก็มี หวังที่จะได้เงินรางวัลแบบหลักหมื่นนะ เมื่อกี้ก็คือไปสามหมื่นนะคะ ก็ลองเล่นกันดูนะตามช่วงเวลาที่ที่ซ้อเล่นนะ ตอนนี้ก ก็ ซื้อ free spin นะคะ ไปที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆนะเมื่อกี้นะ เราก็ได้หมุน free spin สิบครั้งนะ ก็มีแบบหมุนฟรีเช่นกันนะ แต่ไม่เอานะ เราอยากแบบจ่ายตังค์เพราะเมื่อกี้เราได้เงินรางวัลกันไปแล้วนั่นเองนะ อืม มา จะได้รอบสุดท้ายนะจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่ก็ต้องลองมาลุ้นกันนะคะ เพราะว่าเกมในค่ายนี้เนี่ยสนุกมาก นี่เพิ่งจะกลับมาเล่นในสัปดาห์นี้นี่คือแตกแล้วนะสามหมื่น up นะ ปังมาก มา ลองมาลุ้นกันอีกสิเขาก็มีรางวัลสูงสุดเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าได้สัญลักษณ์ก็สูงสุดที่ ห้าพัน บาทนั่นเองนะ กันไปเลยทีเดียวสำหรับเกมเตียวเสียนพารวยนะ ไปเล่นกันได้ อ่า รับกันไปอีก หนึ่งพันสองร้อยห้า บาทนะสำหรับเครดิตหมุน free spin สิบครั้งนะคะ เป็นแบบ big win กันไปเลยทีเดียวนะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเกมไหนในค่าย Playstar หรือค่าย พี เอส เนี่ย ก็ลองไปหารีวิวในช่องซอลูซี่กันได้เลยนะ ซอคือเล่นเกือบทุกเกมแล้วทุกคนแล้วก็แตกมาเกือบทุกเกมเลยนะคะ แล้วก็มี trick ต่างๆในการลง bet เดิมพันกันด้วยนะ ลองไปหาเล่นกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวก่อนละ บ๊ายบาย